คุณหมอคะ เด็กวัยไหนต้องการแคลเซียมต่อวันมากที่สุดคะ
ในวัยเด็กถ้าเกิดอายุต่ำกว่า หนึ่ง ปี ต้องการแคลเซียมอยู่ที่ประมาณวันละ สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม ในช่วง หนึ่ง ขวบถึง สาม ขวบเนี่ยเราจะต้องการแคลเซียมเพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน สี่ ขวบถึง แปด ขวบจะต้องการอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย มิลลิกรัมต่อวัน ซึ่งเท่ากับผู้ใหญ่ทั่วๆไปแล้วเนาะ แต่เด็กกลุ่มที่ต้องการแคลเซียมสูงที่สุดคืออยู่ในช่วง เก้า ปีถึง สิบแปด ปี ต้องการอยู่ที่ หนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อวันนะครับ ในเด็กช่วงนี้เนาะ เก้าถึงสิบแปด เนี่ยเป็นเด็กช่วงที่สูงเร็วสูงเยอะ กระดูกเนี่ยเจริญเติบโตค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยต้องการปริมาณแคลเซียมที่เยอะ ในเด็กในกลุ่มเหล่านี้เนาะ ถ้าเกิดเขาขาดแคลเซียมหรือว่าแคลเซียมไม่พอเนี่ย ก็จะมีปัญหากับเรื่องของการเจริญเติบโตของเขาได้เนาะ ทำให้ความสูงหยุดชะงักได้ การชะลอลงของความสูงเนี่ยได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมดูแลหาอาหารที่มีแคลเซียมเยอะให้เพียงพอกับเด็กในแต่ละช่วงวัยกันด้วยนะครับผม